กราบสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับกระผมลายเสืออ่อนละมุนอบอุ่นคาวาอี้ มีเรื่องราวเกร็ดความรู้ เล็กๆน้อยๆจากประสบการณ์ของผมและก็ จากที่ครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่เขาได้พร่ำสอนผมนะครับ มาฝากเกี่ยวกับเรื่องการขับรถในขณะ ไปเจอฝนหรือฝนตกนะครับ สมมุติว่าคุณขับรถไปเจอสภาพอากาศสองสภาพอากาศในเวลาเดียวกันนะฮะ ยกตัวอย่างสภาพพื้นถนนแห้ง แล้วไปเจอพื้นถนนเปียกเนี่ยควรจะปฏิบัติอย่างไรนะครับ เบื้องต้นเลยสมมุติว่าคุณขับอยู่ร้อยกว่าเลยหรือว่าขับอยู่เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ คุณขับอยู่บนพื้นถนนแห้งแล้วคุณขับเข้าไป สักระยะหนึ่งแล้วคุณไปเจอฝนระหว่างทางที่เขาพูดว่า ฝนตกไม่ทั่วฟ้านะมีจริงฮะ มีจริงฮะ เราขับอยู่ในสภาพพื้นผิวถนนที่มันแห้ง แล้วจู่ๆก็ไปเจอสภาพถนนที่เป็นพื้นที่เปียก เพราะฉะนั้นผมแนะนำเลยว่า นะครับ คุณเนี่ย ควรจะลดความเร็วนะครับ ผมแนะนำเลยความเร็วที่เหมาะสม ควรจะอยู่ที่ประมาณหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบนะครับ ไม่ว่ารถคุณจะดีขนาดไหน เพราะอะไรครับ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้ คุณเห็นปลาไหลไหมครับปลาไหลแล้วคุณลองเอาปลาไหลออกไปตรงพื้นหญ้าแล้วปล่อยให้มันเลื้อย เลื้อยจนตัวมันแห้งหมดนะครับ แล้วคุณเอาน้ำใส่กะละมังไป นะครับแล้วก็จับปลาไหลตัวนี้ใส่กลับไปในกะละมัง เมือกมันจะออกเยอะมาก เมือกเมือกแบบเนี้ย เปรียบเทียบได้เลยครับสภาพพื้นผิวถนนที่มัน แห้งนะฮะ แต่ความแห้งเนี้ย มันเต็มไปด้วย คราบยาง ที่มาจากล้อรถ หรือว่าร่องรอยการสึกหรอของยางที่มันอยู่ ที่มันอยู่บนผิวถนนเนี่ยที่มันออกมาจากตัวยางรถเราเนี่ยมันก็อยู่บนถนนแห้งๆนะครับ แต่เพราะฉะนั้นพอมันมาเจอฝนเจอน้ำเนี่ยแรกเริ่มที่ฝนตกเลยนะครับเมือกพวกนี้มันก็จะออก เพราะฉะนั้นไม่แปลกครับว่าทำไม เวลาฝนเพิ่งตก แล้ว รถมักจะเกิดอุบัติเหตุในขณะที่ฝนเพิ่งตกเพราะว่ามันเกิดอาการเมือกพวกนี้ มันลื่นครับ นี่คือสาเหตุหลักเลยนะครับ เพราะฉะนั้นฝนแรกเริ่มตกเนี่ยผมแนะนำเลยถ้าคุณจำเป็นต้องจอดได้เนี่ย จอดดีกว่าครับจอดปั๊มให้ฝนตกชะล้างเมือกพวกนี้ออกไปซะก่อนนะครับหรือว่าถ้าจำเป็นต้องขับจริงๆนะครับคุณอยู่บนถนนแล้วขับขับมาจะเจอฝนเนี่ยนะ ผมแนะนำเลยว่าลดความเร็วเถอะครับ ผมบอกเลยว่าอาการรถหมุนรถฉลับ เบรกแล้วลื่นหรืออะไรเนี่ย ก็จะไม่เกิดนะครับ อันนี้ฝาก ด้วยความห่วงใยจากลายเสือนะครับเป็นห่วงสมาชิกทุกท่าน อยากให้ทุกท่านใช้ความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนนะครับ กระผมลายเสืออ่อนละมุนอบอุ่นคาวาอี้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับสวัสดีครับ